เสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน Work Life Balance สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ ได้ขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อให้เกิดการพัฒนา ปรับปรุงสภาพแวดล้อมสถานที่ทำงานให้เหมาะสม และเอื้อต่อการมีสมดุลที่ดี ระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลักสี่ประการ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย ในการสนับสนุนขององค์กร และการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน สำนักงานได้กำหนดเป็นนโยบายของหน่วยงาน และสร้างการรับรู้ให้กับบุคลากรทุกคนในสังกัดได้รับทราบ และถือปฏิบัติร่วมกัน มีการจัดกิจกรรมการออกกำลังกายร่วมกัน บริเวณโต๊ะทำงานของแต่ละคนภายในกลุ่ม โดยกำหนดให้ออกกำลังกาย สอง ครั้งต่อวัน ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที และเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคี และสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน รวมถึงพิชิตออฟฟิศซินโดรมได้อีกด้วย พร้อมทั้งได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day จำนวน สอง ครั้ง ซึ่งครั้งที่ หนึ่ง จัดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และครั้งที่ สอง ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้แบ่งพื้นที่และผู้รับผิดชอบ ดำเนินการตามกิจกรรม ห้า ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย เพื่อสร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงานให้ดีขึ้น ให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการปรับปรุงงานและสถานที่ทำงาน ให้สถานที่ทำงานสะอาด และเป็นระเบียบเรียบร้อย สำนักงานเล็งเห็นถึงความปลอดภัยของบุคลากร จึงจัดให้มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยภายในสำนักงาน โดยการประกาศให้บุคลากรทราบโดยทั่วกัน พร้อมทั้งจัดอบรมซักซ้อมการป้องกันอัคคีภัย สาธิตการใช้เครื่องมือเพื่อระงับอัคคีภัย เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับเหตุการณ์เมื่อเกิดอัคคีภัย และเป็นแนวทางในการเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงต่ออัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้น การดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน สามารถพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของบุคลากรทุกระดับ และเพิ่มคุณภาพงานบริการให้มีมาตรฐาน รวมทั้งช่วยพัฒนาจิตสำนึกในการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นพื้นฐานของการพัฒนาไปสู่ระบบบริหารงานที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากลต่อไป